สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับผม full mag อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีกระสุน จัดว่าเป็นลูกเทพมารีวิวให้กับทุกท่านดูนะฮะแต่ว่าก็จะไม่ทำการยิงให้ดูนะครับ เพราะว่ามันแพงเหลือเกินนะครับ พูดตรงๆเลยนะครับ ว่าถ้าจะยิงกระสุนแพงอย่างนี้นะครับ <laughs> ยังไม่กล้าทำสักเท่าไหร่นะฮะ บางอย่างก็ไม่แพงก็ยังสามารถทดสอบได้นะฮะอย่างลูกแพงก็ ถอดใจเหมือนกันนะครับ ลูกที่ว่านี้ก็คือกระสุน 9 มม ไฮดร้าช็อคนะครับ 9 มม ไฮดร้าช็อครุ่นนี้เป็นรุ่น 124 เกรนนะครับ ไม่บวก P นะครับ แต่ว่าสเปคที่ดูในข้อมูลของเขานะครับ เขาบอกว่า ทดสอบที่ลำกล้อง 4 นิ้วนะครับ ก็คือ ลำกล้องเท่ากล็อกนี่นะครับกล็อก 19 นี่นะครับ ให้ความเร็วที่ 1,120 นะครับ ซึ่งมาคิดเป็นพลังงานแล้วนะครับ ก็พลังงานก็ 345 ฟุตปอนด์นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในชั้น standard นะครับ ไม่บวก P นะครับ แต่ว่าบาดแผลที่ได้นั้นค่อนข้างที่จะยับเยินนะครับ ก็คือ หัวกระสุนทำงานได้ดีนะครับ หากจะเปรียบเทียบกับกระสุน Remington Golden Saber นะครับ ซึ่งต้องพูดตามตรงนะครับว่าราคานั้นพอกันนะแพงพอกันนะครับ ก็คือ ใบแดงเศษๆนะฮะแพงพอกันนะครับ แต่ว่าลูก Remington จะ147 เกรนนะครับ มีชื่อทั้งคู่นะครับ Federal Hydra Shock นะครับ 9 มม นะครับ แล้วก็ฝาก เตือนเพื่อนสมาชิกนิดหนึ่งนะครับ ว่าเวลาไปหาซื้อนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ บางทีจะถูกบอกว่า อันนี้ก็ Federal เหมือนกันนะครับ แต่เป็น Federal High Shock นะครับ จะเป็นปลอกสีต่างกันนะครับ Federal High Shock จะเป็นหัวรูไม่มีแกนนะครับ ส่วน Federal Hydra Shock จะเป็นหัวรูมีแกนด้านในนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ บางทีได้ลูกนี้แต่ราคาลูกนี้ก็มีสมเถไปนะครับ พูดแล้วก็ลองโหลดให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันจะเข้ากับรังเพลิงของก๊อกได้ไหมนะครับ ผมบรรจุกระสุนไว้เกือบเต็มนะ14 นัด นัดนี้เป็นนัดที่15นะครับ ปกตินะครับ ก๊อก กินเรียบ ทุกรูปแบบกระสุนนะครับ อันนี้เป็นกระสุน 124 เกรนของไฮดราช็อคถูกโหลดเข้าไปในรังเพลิงแล้วนะครับ ปกตินะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ท่านใดที่อยากจะหากระสุนดีๆใช้ติดปืนก็ ถ้าหาได้ก็โอเคนะครับ Federal Hydra-Shok 9 มม ไม่บวก P นะครับ วันนี้ก็นำกระสุนมารีวิวให้กับ ทุกท่านดูประมาณนี้นะครับ หัวรูมีแกนนะฮะเล่นของแพงซะด้วยนะครับ ก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับก็ถือว่าคลิปเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แล้วก็คลิปหน้าจะมีเรื่องอะไรพูดคุยกันก็อย่าลืมติดตามนะครับส่วนวันนี้สวัสดีครับ